สวัสดีครับ คลิปสอนภาษามลายูถิ่น 3 คำวันนี้นะครับ เราจะเสนอคำที่ 1 นะครับ คือคำว่า Amo นะครับ Amo amo นะครับ อันนี้แปลว่าผมนะครับ แปลว่าฉัน คำต่อไปนะครับ Suko นะครับ Suko suko แปลว่าชอบนะครับ คำสุดท้ายนะครับ Aye aye อันนี้แปลว่าไก่นะครับ สามคำวันนี้นะครับ Amo suko aye amo suko aye ฉันชอบไก่ ฝึกฝนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปสอนภาษามลายูถิ่น 3 คำวันนี้นะครับ เราจะเสนอคำที่ 1 นะครับ คือคำว่า Amo นะครับ Amo amo นะครับ อันนี้แปลว่าผมนะครับ แปลว่าฉัน คำต่อไปนะครับ Suko นะครับ Suko suko แปลว่าชอบนะครับ คำสุดท้ายนะครับ Aye aye อันนี้แปลว่าไก่นะครับ สามคำวันนี้นะครับ Amo suko aye amo suko aye ฉันชอบไก่ ฝึกฝนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปสอนภาษามลายูถิ่น 3 คำวันนี้นะครับ เราจะเสนอคำที่ 1 นะครับ คือคำว่า Amo นะครับ Amo amo นะครับ อันนี้แปลว่าผมนะครับ แปลว่าฉัน คำต่อไปนะครับ Suko นะครับ Suko suko แปลว่าชอบนะครับ คำสุดท้ายนะครับ Aye aye อันนี้แปลว่าไก่นะครับ สามคำวันนี้นะครับ Amo suko aye amo suko aye ฉันชอบไก่ ฝึกฝนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ